จันลูกสาวคนโตผู้ที่ถูกลืมและเป็นรองเสมอในบ้านหลังนี้ ในขณะที่ทิศน้องชายคนเล็กกลายเป็นความหวังคนเดียวของพ่อและแม่และครอบครัวนี้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครกันแน่ที่ต้องตื่นเช้าทุกวันเตรียมอาหารทำงานบ้าน แม้จันจะเหนื่อยแค่ไหนจันก็ไม่เคยบ่นแม้แต่ครั้งเดียว ทิศได้เรียนพิเศษได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ ขณะที่จันอยากได้อะไรต้องเก็บเงินซื้อเอง และจันก็ได้ยินคำพูดที่เจ็บปวดที่สุด ลูกสาวมันแต่งงานออกไปมันก็เป็นคนอื่นแล้ว จันร้องไห้คนเดียวอยู่มุมบ้าน น้ำตาที่ไม่มีใครเห็นคือน้ำตาที่เจ็บที่สุด จันทำงานบ้านทุกอย่าง แต่ทำไมจันทำดีขนาดนี้แล้วยังไม่มีใครเห็น จันต้องเรียนไปด้วยทำงานพิเศษไปด้วยเหนื่อยแค่ไหน จันก็ไม่ยอมแพ้ แต่กับการทิศไม่เคยทำอะไรเลย เที่ยวผับเที่ยวบาร์กินเหล้าแต่กับเพื่อนด้วยเงินพ่อแม่ ไอทิศกลับมาด้วยความเมา พ่อก็ยังพูดอีกว่าผู้ชายมันก็ต้องมีกันบ้างแหมไม่เป็นไรหรอก เช้ามาไอทิศก็มาขอเงินพ่อเงินแม่ พ่อแม่ก็ให้เหมือนเดิม ไม่เคยขัดในขณะที่จันต้องทำงานหาเงินเพื่อส่งตัวเองเรียนเพื่อแบ่งเบาภาระพ่อแม่ จนวันหนึ่งพ่อจันเดินมาบอกจันว่าให้จัน drop เรียนก่อนแล้วออกมาช่วยพ่อหาเงินส่งน้องเรียนก่อน จันได้ยินคำพูดจากพ่อจันเสียใจมากๆเลยไปหาแม่ให้แม่ช่วย แต่แม่ก็กลับพูดเหมือนพ่อเลย ให้ออกมาทำงานส่งน้องเรียนก่อน เราจะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ ด้วยความกตัญญูของจันจันเลยเก็บชุดนักศึกษาไว้ในตู้ จันเธอเริ่มต้นใหม่ด้วยงานที่หนักในร้านอาหารที่ไม่มีวันหยุด แม้จันจะเหนื่อยแทบขาดใจ แต่ก็ยื่นเงินให้พ่อแม่ด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนความทุกข์ไว้ ในขณะที่ไอทิศใช้เงินอย่างไม่รู้คุณค่าของคนที่หามาให้มัน และเรื่องมันก็เกิดขึ้น ไอทิศโดนจับคดีข้อหาค้ายาเสพติดในมหาลัย บ้านของครอบครัวนี้ที่เคยอบอุ่นกำลังจะหลุดลุ่ยเพราะคำว่าจำนำจำนอง เพื่อจะนำเงินมาประกันตัวไอทิศให้ออกมาจากห้องขัง แต่ไอทิศไม่เลือกที่จะสู้คดี มันเลือกที่จะหนีไปใช้ชีวิตตกต่ำแบบที่มันต้องการ พ่อแม่ยอมเสียทุกอย่างเพื่อดึงลูกชายกลับมาให้เป็นคน แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนคือการเดินจากไปโดยไม่หันกลับมา จันคนเดียวที่ยังสู้ทั้งน้ำตาและหยาดเหงื่อ จันกลับมาพร้อมซองเงิน โดยไม่พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นให้พ่อแม่ต้องเจ็บไปกว่านี้ ไม่มีคำขอบคุณมีเพียงสายตาที่เจ็บลึกพอรู้ว่าเธอคือคนที่แบกรับทุกอย่าง จันมองภาพเก่าวันที่ครอบครัวยังมีความสุขก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป พ่อแม่กอดกันเงียบๆหน้าธนาคารน้ำตาคลอ เพราะยังไม่เสียบ้านไปเพราะจันบ้านหลังเดิมเริ่มมีความหวัง เพราะมีคนหนึ่งไม่ยอมทิ้งครอบครัวไป และสายตาพ่อกับแม่ก็เริ่มเปลี่ยนไป พ่อแม่เงียบแต่มองลูกสาวด้วยใจที่อยากขอโทษ ผู้หญิงบางคนไม่ได้ยิ่งใหญ่ แต่เธอแบกทั้งบ้านไว้ด้วยใจที่เข้มแข็ง และความเงียบของลูกคนหนึ่งอาจคือเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน และจันยิ้มรับแสงด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าใคร กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดเรื่องอื่นๆนะครับ